สวัสดี ครับบ่าว อ้อมพาแสบมาหา แนวอยู่แนวกิน มาเก็บแคนาครับ เอาไป ซุปหรือว่าเอาไปลวกกินกับป่น จังสี่พี่น้อง แซ่บ มื้อนี้ผมว่าสิไป รังสรรค์เมนู ซุปดอกแค ได้มาเทละกรรมพี่น้อง เทละกรรม กินดี กินแซ่บอร่อยด้วย ดีต่อสุขภาพดีท็อกดีท็อก ดีท็อกท้อง รับรอง ออกหมดไส้หมดพุง ดีต่อระบบขับถ่ายครับผม ดีต่อระบบขับถ่ายเดี๋ยวผมจะให้ดู แคนาครับ อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นเถียง นะ มันจะหล่นลงมาเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึง กำหนด ที่ ใบที่มัน เบ่งบานอ่ะมัน มันหล่นหมด มันก็จะหมดเออ เพราะว่าข้างบนมัน มันยังบานเยอะเลยครับ ดอก ผมก็จะเอาไปพอประมาณพอกิน มาดูฝั่งนี้ <coughs> อันนี้ต้นมันยังไม่ตัว โตเท่าไหร่ พอยังมีเก็บ กินได้กินได้ กินได้อร่อยด้วย เสียดายของครับ ถ้าจะเอาไปไม่หมด กลัวไม่มีใครจะมาเก็บเอา ผมต้องเอาไปให้หมด ดอกมันร่วงแต่เมื่อวานก็มีครับ พอประมาณครับ พอแค่นี้ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว บ่าวอ้อมพาแซบสวัสดีครับ